สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมช่างวุฒินะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงตัวเครื่อง ดรากอนฟลาย นะครับ ดรากอนฟลาย นะครับนะใน 1 กล่องนะครับผม 1 กล่อง 1 ชุดนะครับผมนะแล้วก็จะมีตัวเครื่องนะครับผมแล้วก็จะมีตัว หกเหลี่ยมนะครับผมนะหกเหลี่ยมมาให้ด้วยนะครับ นะ เรามาดูกันตัว ดรากอนฟลาย นะครับผมนะตัว ดรากอนฟลาย ตัวนี้นะครับผมนะ จะทำงานได้ 2 ระบบนะครับผมเป็นระบบสายเกี่ยวนะครับผมกับเป็นตัวระบบ RCA นะครับ RCA นะครับ ตัวเนี้ย นะครับรุ่นนี้ด้านบนไม่สามารถปรับอ่อนแข็งได้นะครับเป็นแค่ตัว โชว์เฉยๆนะครับไม่สามารถปรับอ่อนแข็งได้นะครับ นะไม่สามารถปรับอ่อนแข็งได้ส่วนตัว ดันก้านเข็มรุ่นนี้จะเป็นทองเหลืองอย่างดีเลยนะครับผมนะตัวนี้ดีมากนะครับผมดีมาก ส่วนตัวนี้นะครับผมนะตัวนี้เลยนี่ตัวนี้ตัวล็อกกระบอกนะครับผมตัวล็อกกระบอกนะตัวล็อกกระบอกเนี่ยเวลา ลูกค้าไปใช้หรือเวลาช่างใช้เนี่ยนะครับผมนะตัวนี้ผมจะบอกเลยว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปขันให้มันแน่นมากเอาแค่พอตึงๆมือนะครับนะแค่พอตึงๆมือนะครับผมพอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยเราขันปุ๊บปุ๊บไปเนี่ยนะปิดปั๊บแค่พอตึงๆมือนะครับแค่พอตึงๆมือตัวนี้ก็จะอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวล็อกของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ นะค่อนข้างที่จะแน่นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดการเสียหายนะครับผมนะเกิดการเสียหายขึ้นมานะครับเกิดการแตกหักถ้าเกิดว่าเราไปขันไปไขนะแน่นมาก เนี่ยถ้าเราไปไขแน่นมากนะครับผมเนี่ยสมมติเราไข แล้วเราไขตึงมากตึงมากแน่นมากนะครับผมนะตัวเนี้ยนะครับมันจะแตก นะมันจะแตกมันก็จะทำให้เกลียวเนี่ยหวานไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น ตัวเนี้ยเอาแค่ไขพอแค่ตึงมือพอนะครับเอาแค่พอตึงๆมือนะครับผมไม่ต้องแบบไปขนาดนั้นแค่พอตึงมือมันก็อยู่แล้วนะครับผมนะตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันเกิดการหักเสียหายอะไรขึ้นมาเนี่ยทางร้านไม่ได้รับผิดชอบในจุดนี้นะครับเพราะว่าทางร้านจะเช็คก่อนนะว่า หักไหมมีรอยแตกรอยร้าวไหมนะครับผมทางร้านจะทำการเช็คให้ลูกค้าก่อนที่จะจัดส่งทุกครั้งนะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ลักษณะการทำงานของมันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมนะใช้ได้ทั้งสายเกี่ยวและสาย RCA นะครับนะพอใส่เข็มเข้าไปปุ๊บเราก็ดันก้านเข็มเข้าไปนะครับผมนะหมุนในว่ามันจะค่อยๆดันเวลาดันไปเราก็ดันไปแค่แตะเบาๆนะครับผมแตะให้มันตรง ร่องของเขาเรียกอะไรลูกกลิ้งมันเนี่ยนะเป็นลูกล้อมันเนี่ยนะครับแค่นั้นเองนะครับส่วนตัวด้านล่างเนี่ยนะครับผมนะ เราขันแค่พอตึงมือนะครับผมไม่ต้องไปขันแบบให้มากนะเอาแค่พอตึงๆมือก็จะอยู่แล้วนะครับผมเพราะตัวรุ่นเนี้ยจะค่อนข้างที่จะล็อกแน่นนะครับ นะค่อนข้างที่จะล็อกแน่นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ มาอธิบายกันนะครับผมนะมาอธิบายมาแนะนำกันนะครับผมมาแนะนำกันอธิบายกันนะครับผมเรื่องลักษณะการใช้งานลักษณะการ ขันกระบอกนะครับผมนะขันกระบอกเนี่ยแค่พอตึงๆมือเนี่ยแค่นี้พอแล้วเนี่ยพอเนี่ยแค่นี้ ตึงๆมือเนี่ยแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับผมอยู่แล้วเพราะว่าตัวกระบอกมันค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ นะโอเคนะช่างวุฒินะครับผมนะ ขอบคุณมากครับ